ไปกันต่อนะครับสำหรับคำศัพท์และคันจิมินนะโนะนิฮงโกะ บทที่ 34 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกคำกริยา มิกาคิมัสมิกาคิมัสนะครับ ตัวอย่างให้ฮะโอมิกาคิมัสแปรงฟัน นอกจากแปรงฟันแล้วแปลว่าขัดก็ได้นะครับ ขัดรองเท้า ขัดห้องน้ำนะครับฮะโอมิกาคิมัสคำนี้ใช้บ่อยนะครับ มันจะไปโยงในเรื่องของแปรงสีฟัน ยาสีฟันด้วยนะครับ ต่อไปคุมิ ทาเทมัส คุมิทาเทมัสเนี่ย ให้เซอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งคำศัพท์ก็จะได้เข้าไปในส่วนลึกของสมองนะครับ ประกอบชิ้นส่วนประกอบอะไรฮอนดานาโอคุมิทาเทมัสประกอบชั้นหนังสือประกอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆใช่ไหมครับเวลาเราซื้อมาจากอีเกียเนี่ยเราต้องประกอบเองนะครับ โอริมัสพับ โอริกามิที่เราคุ้นเคยใช่ไหมพับอะไรครับพับกระดาษนะครับโอริมัสนะครับอันนี้เป็นสกรรมกริยาเนาะมีกรรมนะครับพับอะไรนะครับคามิโอโอริมัสนะครับ พับหักก็ได้นะครับต่อไปคิกะ ซึคิมัสนะครับคิกะซึคิมัส ให้คันจิไหมไม่ให้นะครับ วาสึเรโมโนนิคิกะซึคิมัชิตะเอ้ย นึกขึ้นได้ว่าลืมของนะครับรู้ตัว นี่เราอาจจะคุ้นเคยกับคิโอสึเคมัสใช่ไหมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับต่อไป สึเคมัส มาทีมเดียวกันอันนี้จิ้มนะครับโชยุสเกเตะทาเบมัสจิ้มโชยุกินนะครับ มากินซาชิมิใช่ไหมต่อไป มิซึคาริมัสอันนี้หาเจอแล้วนะครับคากิกะมิซึคัตตะมิซึคัตตะคากิกะมิซึคาริมัสตะหากุญแจเจอแล้วนะครับกุญแจเป็นอะไรครับกุญแจเป็นประธานใช้ตัวช่วยกะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออกรรมกริยานั่นเอง เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรสกรรมกริยาเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับชิสมง ชิสมงชิมัส ชิสมงกะริมัสกะมีคำถามไหมนะครับมี คำถามไหมนะครับถ้ามันมีอีกคำหนึ่งนะก็คือมอนไดอันนั้นน่ะเป็นคำถามแบบฝึกหัดแล้วก็แปลว่าปัญหาได้ด้วยนะครับมอนได มอนไดกะโอโคริมัสตะเกิดปัญหาขึ้นแบบนั้นนะครับอันเนี้ยถามนะครับแล้วก็กางร่มนะครับคำสุดท้ายก็คือคาซาโอซาชิมัสอาจจะจำไปเลยก็ได้นะครับ คาซาโอซัสคาซาโอซัสนี่อ่ะมีนิดเดียวนะครับบทนี้นะครับมาเริ่มตัวแรกครับ มิกาคิมัสมิกาคิมัสแปรงฟันฮะโอมิกาคิมัสนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักคำว่าอะไร ฮะ มิกาคิโค ยาสีฟันนะครับยาสีฟันเมื่อก่อนเป็นอะไรครับเป็นผงนะครับนึกถึงวิเศษนิยมนึกถึงอะไรที่เขาเอามาขัดกันใช่ไหมแล้วก็ฮะบูราชินะครับก็คือแปรงสีฟันนั่นเองนี่ บูราชิมาจาก brush นะครับแปรงฟันแปรงฟันนะฟันเอาไว้ทำอะไรฟันเอาไว้หยุดหยุดอะไรอ่ะอันนี้คือหยุดใช่ไหมที่เราเรียนไปหยุดข้าวหยุดข้าวนะครับ จริงๆแล้วดูเหมือนเป็นฟันมีแมงนะครับฟันเป็นแมงอันนี้เอาไว้หยุดข้าวเอาไว้บดข้าวนั่นเองนะครับฟันของเรานะครับขัดล่ะขัดล่ะ อันนี้เป็นผานะครับเป็นเหมือนบ้านของเรานะครับเอาเป็นต้นไม้ที่ผาแล้วกันนะครับต้นไม้2ต้นนะเธอไปเอาต้นข่อยมานะแล้วก็เอาหินมาด้วยนะครับเพื่อที่จะทำการขัดนะครับแปรงฟันตัวนี้นะ ฮามิกาคิโค โคตัวนี้นะครับก็คือแป้งนั่นเองเป็นผงเนาะเพราะว่ามีข้าวใช่ไหมแล้วก็บวกกับการแบ่งนะครับป่นข้าวนั่นเองให้มันเป็นผงเมื่อก่อนบอกแล้วนะครับยาสีฟันเนี่ยไม่ได้เป็นครีมเหลวๆนะเป็นผงนะครับฮะมิกาคิโคฮาโอมิกาคิมัสเอาต้นไม้มา2ต้นเอาหินมาด้วยนะครับต่อไปคุมิทาเทมัสที่แปลว่าประกอบนะครับเราอาจจะคุ้นเคยเวลาเราไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีชั้นต่างๆ A กุมิ B กุมิ อิจิคุมิแบบนี้นะครับเป็นการจัดกลุ่มเป็นการจัดชั้นเรียนใช่ไหมเป็นการร่วมมือกันนะครับก็มีได้นะครับจัดกลุ่มชั้นเรียนเรียนพันได้ไง เหมือนโนบิตะไปเรียนพันได้ที่โตเกียวใช่ไหมครับมีได้นะครับแล้วก็มีจัดลำดับชั้นนี่ชั้นเธออยู่ชั้นลำดับที่1 2และ3 1 2 3แบบนี้นะครับเอามาจัดทีมกันนะครับแล้วก็ เอาไปก่อตั้งมันขึ้นทาเทมัสนะครับปักหรือตั้งให้มันยืนขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวกับยืนทัชชิมัสยืนใช่ไหมครับคนนี้กำลังยืนอยู่นี่หัวคนนี่แขนนี่ขาโอเคไหมนะครับคุมิทาเทมัสประกอบชิ้นส่วนนะครับฮอนดานาโอคุมิทาเทมัสต่อไปโอริมัสนะครับเรานึกถึงโอริกามิ โอริกามิ พับกระดาษนะครับคามิกระดาษอันนี้เติมเต็มๆนิดนึงนะครับโอริกามิ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับคามิกระดาษเนาะโอริพับ ใช้อะไรพับใช้มือพับ และ ทำหน้าที่เป็นเหมือนขวานนะครับขวานเนี่ยทำหน้าที่สับแต่ว่าทีนี้เราใช้มือแทนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการพับโอเคไหมต่อไปคิอารมณ์ความรู้สึกนะตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับปกติเราจะใช้ระมัดระวังตัวนะครับคิโอสึเคมัส คิโอสึเกเตกุดาไซนะครับระมัดระวังตัวด้วยนะแต่ทีนี้ความรู้สึกของเราเนี่ยมันรู้ตัวไหมล่ะคิกะ สึคาไนคิกะสึคิมาเซนเดชิตะคิกะซึอิตะรู้ตัวแล้วนะครับรู้ตัวในเรื่องของอะไรนะครับก็ใช้ตัวช่วยนี้ชี้เข้าไปนะครับบ่งชี้วาสึเรโมโนนิคิกะสึคิมาเซนเดชิตะ ลืมไม่รู้ตัวเลยว่าลืมของไว้นะครับวาเซเรโมโนนินะครับ ต่อไปโซสึโอ สึเกมัส จิ้มโชยุ โชยุโอสึเกเตะทาเบมัสกินโดยจิ้มโชยุโอเคไหมมิตสึคาริมัส มิตสึคาริมัสตะหาเจอแล้วคากิกะ มิตสึคาริมัสตะ ตอนแรกมันไปหาไง มิซึเคมัสอันนี้ไปหานะครับต้องการกรรมนะไปหากุญแจคากิโอ มิตสึเกมัสตะนะครับเพราะฉะนั้นคากิเป็นไงตอนนี้คากิกะมิตสึคาริมัสตะนะครับอันนี้ไปหาต้องการกรรมนะครับไปหาให้เจอนะครับต่อไปชิสึมงชิสึอย่างเดียวแปลว่าคุณภาพนะครับชิสึกะอิ คุณภาพเราจะดูคุณภาพของหอยนี้ได้ยังไงครับ โดยการใช้ขวานนะครับถึง2อันในการหาคุณภาพของมันขวานอันเดียวไม่พอต้องเป็นขวานชนิดพิเศษขวานชนิดแรกและขวานชนิดที่2นะครับเพื่อมาหาคุณภาพตัวนี้ของหอยตัวนี้นะครับชิสึคุณภาพ แล้วก็ ไปถามอยู่ตรงไหนล่ะถามอยู่ที่ประตูนี่แหละประตูรั้วก็มงใช่ไหมแต่ทีนี้มีปากก็ไปถามสิไปถามตรงประตูนะว่าหอยเนี้ย มีคุณภาพพอที่จะผ่านได้ไหมนะครับชิสมงตัวมงก็คือถามนะครับชิสมงก็คือการถามตั้งคำถามชิสมงกาดิมัสชิสมงชิมัสนี่ถามนะครับและตัวสุดท้ายนะครับคาซาโอซาชิมัสกางร่มคาสะคาสะน่าจะได้อยู่แล้วใช่ไหมก็เป็น มีหลังคานะครับ คาสะ แล้วก็มีคนอยู่จำนวนเท่าไหร่ครับ4คนมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกันเนี่ยมีคนเต็มไปหมดเลยนะครับ และนี่คือคันจิของ คำกริยาในบทที่34ครับเดี๋ยวมาต่อ EP หน้าครับ